สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครพ่อจ๋าแม่อยู่ไหนใน อี พี ที่ สิบสาม และ อี พี ที่ สิบสี่ ที่ใช้ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม จนถึงวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ทางช่องวันสามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ หลังจากที่เป้าได้เห็นรูปน้ำผึ้งที่บ้านของพิน ทำให้เป้าคิดว่าอยากจะให้พินได้เจอกับบัว เพราะรู้สึกสงสารพินที่ตาบอด และยังเมียหายอีกทำให้เป้าที่กำลังร้องเพลงอยู่กับปุ๋ยและพิน แกล้งปวดท้อง ร้องไม่ไหว ทำให้พินกับปุ๋ยเป็นห่วง ซึ่งเป้าก็บอกว่าไม่เป็นอะไร จะขอกลับไปที่บ้าน เดี๋ยวก็หายเอง ทำให้พินบอกว่าเดี๋ยวจะไปส่ง ซึ่งก็เป็นไปตามแผนของเป้า ที่จะให้พินมาดูว่าคนที่พินตามหาอยู่นั้น คือบัวของเขาหรือไม่ เป้าจึงได้พาพินมาที่รถบ้านของเขา ที่อยู่ติดกับริมน้ำ พิมเป็นห่วงอาการของเป้าว่าดีขึ้นหรือยัง ซึ่งเปาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เขามีเมียอยู่ทั้งคน พิมพ์ยิ้มเพราะจะได้เจอนางฟ้าของเป้าแล้ว ซึ่งเป้าก็บอกว่าเมียของเขาพูดจาไม่รู้เรื่องนะ ให้พินทำใจเอาไว้หน่อย พินเองก็งงว่าทำไมพูดไม่รู้เรื่อง เป้าก็ยังไม่ยอมบอกว่าเมียของเขาได้เป็นบ้า แต่จะให้พินรู้ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อมาถึงที่รถบ้าน เป้าก็ยิ้มภูมิใจที่ถึงแม้จะไม่มีเงินร่ำรวย ไม่มีบ้านใหญ่โตหรูหรา แต่ความสุขก็อยู่ที่ความพึงพอใจในสิ่งที่มี เป้ามีความสุขและเลือกที่อยู่ที่นี่ เป้าบอกให้พินรออยู่ก่อน เดี๋ยวจะไปตามเมียมาให้ เป้าร้องเรียกบัว ซึ่งเวลานี้น้ำผึ้งหลังจากที่ซักผ้าตากเสร็จหมดแล้ว ก็ร้องเพลงอยู่ตามลำพัง แม้จะไม่รู้เรื่อง เสียงเพลงของน้ำผึ้งก็เป็นเสียงที่มีความสุข น้ำผึ้งกอดตุ๊กตาอยู่แนบอกที่คิดว่าเป็นลูก เพราะนั่นเป็นความทรงจำที่เหลืออยู่เพียงสิ่งเดียว น้ำผึ้งเดินอุ้มตุ๊กตาออกมาด้านนอก เห็นพินยืนอยู่ ก็ย่องเข้ามาใกล้ๆ เพราะอยากจะรู้ว่าคือใคร น้ำผึ้งเดินเข้าไปใกล้ๆ อย่างเงียบๆ พินที่ตาบอด แม้จะมองไม่เห็น แต่ก็สัมผัสได้ ว่ามีสายตาอยู่คู่หนึ่งที่กำลังจ้องมองมา พินรู้สึกได้ ค่อยๆหันกลับไป น้ำผึ้งจ้องหน้าพิน แต่พินก็มองไม่เห็นอีก ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้น เป็นคนที่พินได้ตามหามานาน เป็นคนที่พินรอคอยกันกลับมาอยู่ทุกวินาที น้ำผึ้งแม้จะเป็นบ้า โดยปกติแล้วก็จะหวาดกลัวทุกคนที่ได้เจอ แต่กลับกลายเป็นว่า น้ำผึ้งไม่ได้เจอกับพิน น้ำผึ้งอยากสัมผัส อยากอยู่ใกล้ แต่ก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไร เพราะกลัวว่าจะถูกจับได้ น้ำผึ้งแอบเข้าไปอยู่ในรถ พินก็เดินตามหา กลิ่นสัมผัสที่พินรับรู้นั้นเป็นสัมผัสที่คุ้นเคย น้ำผึ้งเอื้อมมือมาสัมผัสแก้มของพิน พินถึงกับสะดุ้ง และร้องถามว่าคือใคร น้ำผึ้งก็ไม่พูด น้ำผึ้งแอบย่องเดินตามพินมาเรื่อยๆ อย่างมีความสุข ที่อยู่ใกล้พิน น้ำผึ้งเองก็รู้สึกว่า เคยมีความรักกับใครสักคนแต่ก็จำไม่ได้ พินเองที่ถูกตามก็ไม่รู้สึกรำคาญเลย และรู้สึกดีซะอีก และมีความสุขแปลกๆ พินยิ้มออกมา อยากจะเห็นหน้า อยากจะได้ยินเสียงผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า เป้าที่เห็นน้ำผึ้งก็รู้สึกได้ว่าทั้งสองคนน่าจะเคยรู้จักกันมาก่อน และถ้าบัวเคยเป็นเมียของพินจริงๆ เป้าก็จะคืนบัวให้กับพิน เพราะเป้าก็รักบัว อยากจะให้บัวหายบ้า เป้าเองเอากิ๊บติดผมอันใหม่มาให้กับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแม้จะได้กิ๊บอันใหม่มาแล้ว แต่กิ๊บอันเก่าก็เป็นกิ๊บที่มีความหมายกับผึ้งมาก ในที่สุด เรื่องที่คิดว่าจะยากนั้นก็กลับกลายเป็นเรื่องง่ายที่อยู่ไม่ไกลจากพินแล้ว พินได้เจอกับน้ำผึ้ง ทั้งสองได้เจอกัน แต่ด้วยความที่พินตาบอดมองไม่เห็น น้ำผึ้งก็ไม่รู้เรื่อง ทำให้แม้จะเจอกันแต่ก็จำกันไม่ได้ ฝ่ายแก้วตาเวลานี้ก็เป็นคนมารับแพรพลอยที่โรงเรียนเป็นประจำ เพราะแอบตามไปจนรู้ว่า แพรพลอยหลังเลิกเรียนไปเล่นกับพวกของแคน ทำให้แก้วตากลัวความลับจะแตก จึงพยายามจะแยกพลอยไม่ให้ไปเจอกับแคนอีก ส่วนแก้วตาก็กังวลใจมากว่าความลับเรื่องแคนกับแพรพลอยที่ถูกสลับตัวตั้งแต่ยังเด็กนั้นจะถูกเปิดเผยออกมา เมื่อแก้วตารู้ว่าทั้งสองคนยังแอบมาเจอกันบ่อยครั้ง ทำให้แก้วตาเอาเรื่องนี้มาบอกกับอิทธิพี่เขยของเธอ ให้จัดการขั้นเด็ดขาดเพราะรู้ว่าอิทธิเป็นห่วงรักแพรพลอยมาก แก้วตาใส่ร้ายแคนว่าเป็นเด็กไม่ดี เดี๋ยวจะพาแพรพลอยไปทางที่ผิด ยิ่งทำให้อิทธิไม่พอใจมาก เพราะคิดว่าแคนเป็นลูกคนจน คิดจะมาปอกลอกแพรพลอย แก้วตาพอใจที่อิทธิเชื่อ และสั่งให้จับตาดูพินและแคน ไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับแพรพลอย และให้คนไปข่มขู่พินอีก น้ำผึ้งเองวันๆก็กอดตุ๊กตาไปเรื่อยๆ จนเดินไปถึงที่วัด น้ำผึ้งมานั่งเล่นอยู่ พันสายตาก็ไปเจอกับพิน ของแคนที่มาดีดเล่นกับเพื่อนๆที่วัดวางอยู่ที่เก้าอี้ น้ำผึ้งมองพินด้วยสายตาที่รู้สึกว่ารู้สึกชอบพินนี้อย่างประหลาด ทำให้เดินเข้าไปจับดูอย่างมีความสุข ความทรงจำของน้ำผึ้งไม่ได้สัมผัสกับพิน ทำให้น้ำผึ้งรู้สึกได้ว่าเคยมีใครคนหนึ่งที่เคยเล่นพินนี้มาก่อน แต่น้ำผึ้งก็จำไม่ได้ ติดตามกันได้พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน อี พี ที่ สิบสาม และ อี พี ที่ สิบสี่ ที่ใช้ในพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมจนถึงวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ